วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะฮะ ซึ่งเราก็จะไปเที่ยวแบบใกล้ๆกัน โดยการขับรถนะฮะไป ที่หัวหินนะจากกรุงเทพนะ แต่ว่าอันนี้เพื่อความรวดเร็วในการทำคลิปนะฮะ เราก็เลยใช้เครื่องบินเจ็ตนะฮะ จี สามสิบเก้า Griffith g สามสิบเก้า นะฮะ โดยการบินด้วยความเร็วกว่าเสียงนะฮะ เสียงนี่นะฮะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วนี่นะครับ ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ หนึ่งพันสองร้อย กว่า มันขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งต่างๆหลายอย่างแต่ว่าเฉลี่ยเฉลี่ยนะฮะที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ แปลเป็นไมล์ต่อชั่วโมงก็เจ็ดร้อยหกสิบแปดไมล์ต่อชั่วโมงก็เอาเป็นว่า หนึ่งพันสองร้อย กับเจ็ดร้อย แล้วกันนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือแปลเป็นไมล์ก็เจ็ดร้อยกว่ากิโลไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ อันนี้เราก็จะบินไปตามทางนะถนนพระรามสองนะครับก็จะบินผ่านจังหวัดออกจากกรุงเทพก็ผ่านบางขุนเทียน แล้วก็ผ่านสมุทรสาครนะฮะแล้วพอเลยจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยแถวๆนั้นมันก็จะมีก่อนจะถึงจังหวัดนี้ก็จะมีแม่น้ำท่าจีนนะฮะเราก็ข้ามแม่น้ำท่าจีนไปแล้วก็ข้ามอีกแม่น้ำหนึ่งก็คือแม่น้ำแม่กลองนะฮะ ข้ามสองแม่น้ำไปพอข้ามไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะแทนที่เราจะตามถนนพระรามสองไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเลี้ยวตรงเรียกว่าคลองโคนนะฮะ แถว เอ่อ มันจะเป็นปั๊มน้ำมันแล้วเขาจะมีป้ายเขียนว่าทาง ทางเลียบทะเลนะฮะทางเลียบทะเล อ่าก็ไม่ได้เป็นถนนใหญ่นะเป็นถนนเล็กนะฮะก็เราเข้าไปในนั้นเนี่ยแล้วมันก็จะเลียบลัดเลาะลัดเลาะเข้าไปตามชายฝั่งนะฮะเดี๋ยวผมจะบินให้ดูนะครับ ก็ลัดเลาะเข้าไปนี่ก็จะพบกับการทำนาเกลือกับการเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรพวกนี้นะฮะการทำนาเกลือส่วนมากจะเน้นทำนาเกลือนะฮะในจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยซะเยอะ นะฮะก็นี่ผมจะบินลงต่ำมาแล้วนะฮะแถวๆเนี้ยนะฮะคลองโคนนะฮะมันจะมีปั๊มน้ำมันนะซึ่งเราไปจอดเข้าห้องน้ำประจำแล้วก็พอจอดเสร็จปั๊บแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในถนนเล็กเลยเขาจะมีบอกว่าเป็นทางเลียบทะเลนะฮะมันจะมีป้ายบอกไปชะอำนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าไปไปนิดเดียวฮะเราก็จะไปข้ามแม่น้ำเราไปถึงปากอ่าวนะฮะ ข้ามแม่น้ำเพชรบุรี แถวๆนั้นนะฮะ ก็ เนี่ยฮะแถวๆนี้ฮะ ก็จะข้ามมานะจะเห็นการทำนาเกลือเนี่ยอยู่สองข้างทางนะฮะเป็นวิวที่เรียกว่ามองไปไกลสุดลูกหูลูกลูกตานะฮะ ก็เป็นบางตะปูนแถวนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ได้ต้องการจะกินอาหารก็มาชมวิวตรงปากแม่น้ำกันได้นะฮะแต่เราจะเห็นว่าไอ้ทะเลแถวนี้มันเล่นไม่ได้นะฮะส่วนมากเขาก็จะเลี้ยงปลาในทะเลกัน แล้วก็จะเป็นทำกระชังนะฮะ แล้วก็ปักไม้ไผ่ไว้เต็มเลยนะฮะเลี้ยงปลาอยู่ในทะเลนะครับแถวนี้ เพราะเป็นบริเวณปากแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เลยจากตรงนี้มานิดเดียวนะฮะ แต่ตรงนี้เป็นถนนเล็กนะฮะ ลืมบอกไปว่าถนนเล็กมันไม่ได้ขับเร็วนะฮะขับช้าๆชมวิวไปเรื่อยๆ ส่วนมากก็จะเป็นนาเกลือนะไปอีกนิดเดียวเนี่ยฮะ ก็ จะเป็นเขาเรียกว่าเห็นตรงแหลมๆตรงนั้นไหมฮะ ตรงนั้นเขาเรียกว่าแหลมผักเบี้ย จากตรงนี้นี่นะครับไปจนถึงจังหวัดกรุงเทพไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งถึงชลบุรีนะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าป่าชายเลนเป็นเป็นโคลนฮะไม่มีไม่ได้เป็นหาดทรายครับเพราะฉะนั้นไม่มีทรายให้เล่น อ่าไม่มีทรายให้เล่นนะฮะผมสำรวจมาหมดแล้ว ก็ นี่ฮะไปอีกหน่อยนึงนะก็จะเข้าสู่ตัวเมืองนะฮะ ตัวเมืองแล้วก็จะชมวิววิถีชาวบ้านนะฮะวิถีชาวบ้านส่วนมากก็ทำนาเกลือก็จะเห็นคนมาถ่ายรูปทำนาเกลือกันเต็มไปหมดเลยเออแล้วที่เห็นเป็นตัวแหลมๆนะฮะก็คือแหลมผักเบี้ย ซึ่งจากนี้ไปนะฮะจะถึงอ่าวไทยเนี่ยก็เป็น เอ่อโคลนหมดเลยแต่ว่าเลยจากนี้ไปจนถึงภาคใต้เนี่ยก็จะเป็นทรายหมดเลยนะฮะ ตรงแหลมผักเบี้ยเนี่ยเราไปเลยไปนิดเดียวเนี่ยก็จะมีเขียนว่าหาดทรายเม็ดแรก ก็ก็คือบอกเป็นการบ่งบอกว่า ตรงนี้เป็นที่ตั้งต้นของการมีหาดทรายลงไปเรื่อยๆเนี่ยฮะตรงนี้แหลมผักเบี้ย นะครับแหลมผักเบี้ยแล้วก็ไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นหาดทรายเม็ดแรกแล้ว ก็เป็นทรายที่เริ่มเริ่มมีทราย ฝั่งซ้ายมือของแหลมก็จะเป็นโคลนฮะฝั่งขวามือก็เป็นทรายอ่ะเนี่ยเห็นไหมฮะแหลมผักเบี้ย เลยไปนิดเดียวพอเลยแหลมเลยหาดทรายเม็ดแรกไปปั๊บ นะ ก็จะเป็น ชายหาดของจังหวัดเพชรบุรีที่เรียกว่าใกล้กรุงเทพที่สุดก็คือหาด เจ้าสำราญนะตรงนี้ฮะซ้ายมือหาดเจ้าสำราญก็มีร้านอาหารอร่อยๆอยู่หลายร้านนะฮะราคาไม่แพงราคาถูกนะครับแล้วก็เลยหาดเจ้าสำราญไปนิดเดียวก็จะเป็น หาดปึกเตียนก็จะมีร้านอาหารอีกมี นางยักษ์มีพระอภัยมณีมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้เราไปถ่ายรูปเล่นกันได้ที่หาดปึกเตียน นะฮะเนี่ยหาดปึกเตียนนะฮะ แต่ว่าทางเข้ามันก็จะเล็กๆนะเวลาเข้าไปก็ไม่ผิดนะฮะทางถนนมันไม่ค่อยดีนะฮะ เวลาเราไปครั้งแรกเราก็งงๆเหมือนกันนะครับไปอีกนิดเดียวก็จะเป็น หาดชะอำนะฮะหาดชะอำนี่โอ้โหของอย่างกับ ของขายอย่างกับบางแสนนะฮะของขายเยอะมากร้านเยอะมากนะฮะมีไปกินข้าวไปอะไรกันได้ นะชะอำก็เป็นหาดที่มีความยาวมาก นะฮะ ก่อนที่ชะอำก็จะมีที่เที่ยวอันหนึ่งก็เป็นภูเขานะเขาพันธุรัตน์นะฮะ ของแม่นางพันธุรัตน์นะฮะที่ มันจะดูเหมือนนางยักษ์นอนอยู่นะครับแล้วก็สามารถขึ้นไปเดินเล่นในสวนก็ได้หรือขึ้นไปปีนเขาก็ได้นะบันไดก็หลายขั้นอยู่ นะครับก็มีที่ให้เดินเล่นเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงหลายชั่วโมงเหมือนกัน นะพอเลยตรงนี้ไปปั๊บเนี่ย ก็จะถึงเลยหาดชะอำเลยเขาพันธุรัตน์ไปเลยก็จะเป็นหัวหินละ นะหัวหิน ซึ่งเราก็จะนำเครื่องลงเนี่ยเมื่อกี้ผมบินด้วยความเร็วเหนือเสียงนะฮะพอเราบินข้ามทะลุกำแพงเสียงไปปั๊บก็จะเกิดโซนิกบูมซึ่งเป็นเสียงดังขนาดใหญ่แล้วก็จะเป็น กลุ่มสีขาวๆนะฮะที่คล้ายๆรูปโคนนะฮะครอบตัวเครื่องบินอยู่ นะเวลาเราเร่งไปที่ความเร็วเรียกว่ามัคหนึ่งนะฮะมัคหนึ่งแล้วก็จากความมัคหนึ่งลงมา ศูนย์จุดเก้า อะไรเงี้ยก็จะเกิดอีกครั้งหนึ่ง นะคือพอทะลุกำแพงเสียงไม่ว่าจะทะลุขึ้นหรือทะลุลงก็จะเกิดเขาเรียกว่า sonic boom นะครับ โอเคนี่ผมก็ใช้เครื่องบินเจ็ตมาเนี่ยจากตรงนี้จากกรุงเทพมาก็แค่หกนาทีเท่านั้นเองเร็วมากๆนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่กล้าใช้ความเร็วสูงสุดนะเพราะเดี๋ยวกลัวเบรกไม่ทัน นะพอมาถึงใกล้ๆนี่เราจะต้องแบบเรียกว่าชะลอมาแต่ไกลเลย นะเคยขับหลายทีมันเลยไปเลยนะเบรกไม่ทัน เพราะเครื่องบินพวกนี้เนี่ยมันเร็วมากนะฮะ เวลาลงจอดเนี่ยถ้าเกิดสนามบินเล็กๆเนี่ยมันไม่พอ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ เรียกว่าชะลอความเร็วมาแต่ไกลเลยนะฮะ แล้วก็ลองสังเกตปีกเครื่องบินพวกนี้ มันจะไม่ได้เป็นปีกใหญ่ๆเหมือนกับเครื่องบินโดยสารนะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราบินช้ามากๆเนี่ยนะมันมันมันหล่นลงไปที่พื้นนะฮะคล้ายๆ Space Shuttle หรือกระสวยอวกาศอะนะแต่ยังดีที่ไอ้เครื่องพวกนี้มันมีเครื่องยนต์นะฮะมีไอพ่นนะสามารถเร่งความเร็วให้มันพอเครื่องจะตกเนี่ยเราเร่งอัดความเร็วเข้าไปให้มันไปต่อได้ แต่ว่า ถ้าเกิดบินช้ามากๆเนี่ยมันเหมือนกับเป็นท่อนเหล็กท่อนหนึ่งนะฮะ ท่อนเหล็กมันยังไงมันก็ต้องตกถูสู่พื้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เครื่องพวกนี้มันลดความเร็วมากไม่ได้ตอนนำเครื่องลงจอดมันก็ต้องยังมีความเร็วก็เป็นสองร้อย สองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ดีนะฮะสอง สองสามร้อยนะฮะ ถ้าเกิดคิดเป็นไมล์ก็ร้อยร้อยกว่าไมล์ต่อชั่วโมงอยู่ดีนะก็เรียกว่า เออก็อย่างนี้ก็คือดีแล้วแหละ ช้ากว่านี้มันโมงพื้นเลยนะ เครื่องพวกนี้ผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมกรุงเทพนะฮะ ก็จะใช้เครื่องลำนี้เนี่ยก็เป็นขากลับขาไปนี่เราจากกรุงเทพมาหัวหินเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาหัวหินไปกรุงเทพนะฮะแล้วก็จะดูว่าไปแวะเที่ยวที่ไหนกันมั่งอันนี้ผมก็จะนำเครื่องลงจอดที่สนามบินหัวหินซึ่งเวลาเราไปหัวจากชะอำไปหัวหินเนี่ยเราก็จะผ่านอุโมงค์อุโมงค์หนึ่งที่อยู่เหนือเหนือหัวเรานะฮะ ที่อยู่บนถนนเนี่ยเป็นพื้นน่ะนั่นน่ะก็คือสนามบินหัวหินนะครับ ก็ตรงแถบๆนี้นะก็เป็นตัวแบ่งระหว่างจังหวัดเพชรบุรี ชะอำนี่คือ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะแต่ว่าหัวหินนี่คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยยาวมากเลยขับรถไปห้าหกชั่วโมงนะฮะไปจนถึงนู่น ไกลมากอะกว่าจะเปลี่ยนจังหวัดไปเป็นจังหวัดชุมพรนะฮะ ก็จังหวัดหัวหินนี่จะมีลักษณะยาวๆนะขับรถโอ้ทิ้งกว่าจะผ่านเนี่ยหลายชั่วโมงมากแต่จังหวัด สมุทรสาครสมุทรสงครามจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยขับรถแป๊บเดียวมันก็ผ่านไปเลยเร็วมากจังหวัดเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลสั้นๆเท่านั้นเองเป็นบานข้างบนนะครับโอเคตอนนี้ความเร็วเราประมาณจุดหนึ่งสาม น็อตนะฮะหรือไมล์ต่อชั่วโมงคำว่าน็อตกับไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยมันตัวเลขมันใกล้ๆกันนะฮะบางคนก็จะพูดว่าน็อตนะฮะ อันนี้ผมจะติดคำว่าไมล์ต่อชั่วโมงมากกว่า นี่นะฮะเราก็มาดูอีกมุมหนึ่ง ตรงความเร็วนี่ดูทางซ้ายมือนะฮะ M ก็คือมัคนะฮะก็คือจำนวนเท่าของความเร็วเสียงถ้าเกิดคือว่า เอ็ม หนึ่ง ก็คือมัคหนึ่ง